มองไปกับที่อุตสาหกรรมอย่างอีกฝั่งหนึ่งอย่างตัว AMATA เมื่อวานเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะ แต่หุ้นของเขาเนี่ยลงมาด้วย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ WHA เทรด พี อี ประมาณสัก สิบสาม เท่า AMATA เทรด พี อี ประมาณ แปด เท่า เมื่อเทียบกับตัวที่มันลงมาด้วยแบบนี้ พี่โจคิดยังไง คือ สอง ตัวนี้เมื่อเทียบกับราคาแบบนี้ คิดว่าเอาถ้าเอาเอาทั้งคู่เลยไหมแล้วสถานการณ์เรื่องไทยเรื่องเวียดนามเรื่องนิคมมันมันดูคลี่คลายหรือยังเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันตรงนี้ที่มันลงมาความกังวลมันรับไปแค่ไหนแล้วครับพี่สมมติว่าให้ลองแยกเป็นสองประเด็นนะพี่
ครับ จริงๆ ถ้าถ้าดูในเชิง valuation เนี่ยก็ต้องยอมรับเนอะว่า AMATA เนี่ยก็เทรดที่ต่ำกว่า ตัว WHA ในมุมของแบรนด์เนี่ยมาตลอด เพราะว่าในส่วนของตัวก่อนหน้านี้ของ AMATA เองเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ deliver ในส่วนของ target ของเขาได้หลายปีเนาะเพราะว่าอาจจะตั้งเป้าสูงไว้ มันเป็นกลยุทธ์ในการในการทำงานของบริษัทแหละ บางบริษัทก็ตั้งเป้าไว้สูงมาก เพื่อที่ให้ทุกคนวิ่งไปถึงเป้าหมายนั้น ขณะที่บางบริษัทเนี่ยก็จะมีเป้าที่บอก Public เนาะเป้าหนึ่งส่วนเป้าภายในก็จะเป็นอีกเป้าหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ให้ภาพเวลาของ WHA ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการ beat เป้า ขณะที่ AMATA เนี่ยอาจจะไม่ถึงเป้าก็เลยทำให้ เป้าต่างๆก่อนหน้านี้ของ AMATA เนี่ยก็ทำให้คนหลายคนเฮ้ยมันต้อง discount แหละเพราะเป้ามันมันเป็นเป้าที่สูงมันถึงยากขณะที่ WHA มีความมั่นใจสูงมาก แล้วก็จริงๆต้องยอมรับว่า WHA เนี่ยมีการ present ข้อมูลของการทำธุรกิจ ที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เหมือนกับเขาทำงานหนัก
อืม
ขณะที่ AMATA จริงๆก็ทำงานหนักนะแต่แค่อาจจะพูดไม่เก่งนะครับไม่ได้ present ออกมาเราก็เลยไม่ได้รับรู้กันเพราะฉะนั้นตลาดก็เลยก่อนหน้านี้ก็เลยเทน้ำหนักไปที่ WHA มากกว่าบน Market Cap ที่ใหญ่กว่าด้วยนะครับก็เลยดูเหมือนว่าเขาจะเทรดบนพรีเมียมแล้ว AMATA เทรดบน discount แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่ หนึ่ง WHA อาจจะมีคล้ายๆกับ concern มากขึ้นว่า growth ของเขาเนี่ยมันจะต่อเนื่องยาวนานได้กี่ปีบนความคาดหวังเดิมที่มันจะต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับขณะที่ตัว AMATA เองเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยน ซี โอ โอ จากคุณวิบูลย์คมดิตมาเป็นคุณซูโดะเนี่ยที่ทางบอมก็รู้จักเนี่ย เป้าของ ซี อี โอ ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็ก็ทราบดีนะครับเขาตั้งเป้าอาจจะเป็นเป้าที่ที่ไม่ได้ต่ำแต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ มีโอกาสที่จะ beat เป้านะครับอย่างปีที่แล้วตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน นะก็ซัดออกมาก็ สามพัน ไร่นะครับก็เพิ่มขึ้นแบบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ตั้งต่ำอีกก็ตั้งประมาณสัก สองพัน ไร่เองนะครับแต่ว่า internal คุยกันเนี่ยเขาบอกเขาก็ก็มั่นใจในเป้านี้สูงก็อาจจะมีการ revise เป้าขึ้นเพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันก็อาจจะทำให้ investor เนี่ยค่อยๆเรียนรู้ว่าเอ้ยเป้าของ AMATA มัน achievable เนาะแล้วก็ในมุมของความคาดหวังเนี่ยมันก็น่าจะเริ่ม turn กลับมาที่ตัว AMATA มากขึ้นนะครับแล้วปีนี้เองก็จะมีนิคมที่ลาวเนาะแล้วก็ความคาดหวังของการ spin off ตัวธุรกิจธุรกิจสาธารณูปโภคของเขาเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัวตลาดอาจจะยังไม่ได้คาดหวังอะไร แล้วมันก็ไม่ได้เป็น core business หลักๆ ที่จะถูก spin off มาเหมือนกับตัวนิคมอุตสาหกรรมอันนี้เป็น recurring ก็คล้ายๆกับตัวตอนที่ WHA spin off WHAUP ออกมาอันนี้มันก็จะเป็นการที่ที่
อืม
smooth กว่าในเชิงของ process ด้วยนะครับอันนี้เราก็คิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้เองเนี่ยถ้าให้เลือกทั้งสองตัวเนี่ยถ้าเลือกได้ตัวเดียวก็คงจะเป็นมาที่เกียร์มาที่อมตะ มากกว่า ขณะที่ตัว WHA จริงๆคงจะเป็นเรื่อง long term แล้วคงต้อง prove ในเรื่องของตัว Mobilix ที่มากหน่อยนะครับแม้ว่ากำไรปีนี้เองเนี่ยจะเรายังเชื่อว่าบริษัทจะสามารถทำ all time high ในเชิงของตัว core profit ได้ก็ตามครับ
อืมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วดูตัวหนึ่งสิบสาม เท่าตัวหนึ่งลงมาเหลือแปดเท่านะครับอ่าซึ่งมันก็เทรดประมาณนี้มาพอสมควรนะหมายถึงว่าช่องว่างนะครับหมายถึงช่องว่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว book ของอมตะเนี่ยปัจจุบันตอนนี้อมตะเนี่ยเทรด discount สำหรับราคาที่ดินถ้าขายวันนี้ทั้งหมดเลยแต่ WHA เนี่ยเทรดพรีเมียมแต่เมื่อวานนี้ไอ้ความพรีเมียมเนี่ยมันลดลงมาเพราะมีความกังวลเรื่องเกี่ยวข้องกับการ ไอ พี โอ ว่าจะขายได้เท่าไหนขายได้อย่างไรเวลาไหนรวมถึงธุรกิจ Mobility ในอนาคตที่หลายคนยังมีความเห็นต่างอยู่บางคน support บางคนเชื่อบางคนอาจจะยังขอรอดูก่อนแล้วรอซื้อได้อันนี้ซึ่งมันเป็นมุมมองที่มันแตกต่างกันแล้วเรายอมยอมรับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าราคาเมื่อวานนี้ของการดึงลงมาแล้วดึงอมตะลงมาด้วยเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสในการทยอยซื้ออมตะในระยะสั้นๆเพื่อคาดหวังเรื่องของผลประกอบการแล้วก็ outlook นะครับแล้วก็มีความชัดเจนของ business ที่ที่ค่อนข้างที่จะ ตัว sound แล้วก็ solid ตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยมองว่าโอกาสตรงนี้อาจจะเป็นการเล่นเด้ง speculate มาสำหรับตัวอมตะไปด้วยนะครับส่วน WHA long term ของเขาพี่โจอธิบายให้ฟังแล้วว่า valuation มันอยู่ตรงไหนนะครับประมาณสัก สี่บาทเจ็ดสิบสอง โดยประมาณครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอมครับสวัสดีครับ